สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะกลับมาพบกับครูเฟิร์นทางช่องหรรษาภาษาไทยอีกครั้งนะคะหายไปนานอีกแล้วแล้วคือตั้งใจว่าจะทำคลิปอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะแต่ว่าพอถึงเวลาจริงก็ไม่ได้ทำนะคะก็ เออก็นานเหมือนกันอะคลิปนี้ก็จะพานักเรียนมาอ่านแล้วก็ถอดคำประพันธ์จากเรื่องบทพากย์เอราวัณกันต่อนะคะต่อจากคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วพาอ่านไปบางส่วนแล้วนะคะก็เดี๋ยวทบทวนเนื้อหาสักเล็กน้อยคลิปที่แล้วที่พูดไปเนาะพูดถึงอินทรชิตซึ่งเป็นยักษ์แปลงกายเป็นพระอินทร์ขี่ช้างเอราวัณใช่ไหมคะมีการพูดถึงความงามความอลังการของช้างเอราวัณว่ามีอะไรบ้างนะก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะแล้วก็มีการพูดถึงการจัดกระบวนทัพของอินทรชิตว่ามีการจัดกระบวนทัพอย่างไรใช่ไหมคะและสุดท้ายคือเอ่อกองทัพของอินทรชิตเนี่ยลอยจากบนฟ้าไปที่สนามรบแล้วนะคะทีนี้เนื้อหาจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นไม่เสียเวลาก็ไปฟังกันเลยนะคะพาอ่านเลยเนาะอ่านต่อเลยเมื่อนั้นจึงพระจักรีพอพระสุริศรีอรุณเรืองเมฆาคำศัพท์ที่น่าสนใจของบทนี้นะคะก็จะมีคำว่าพระจักรีพระจักรีก็หมายถึงพระรามนะคะพระสุริศรีก็คือพระอาทิตย์ใช่ไหมคะทีนี้เอ่อหลังจากที่พูดถึงกองทัพของอินทรชิตไปแล้วก็ตัดภาพมาที่ฝั่งพระเอกของเราบ้างนะคะก็คือพระรามนั่นเองพูดถึงบรรยากาศในยามเช้าแล้วก็พูดถึงพระรามนะคะบรรยากาศยามเช้าก็เหมือนกับว่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วไปดูต่อเลยลมหวนอวนกลิ่นมาลาเฟื่องฟุ้งวนานิวาสแถวแนวดงอ่ะคำศัพท์ที่น่าสนใจในบทนี้ก็จะมีคำว่ามาลาก็จะแปลว่าดอกไม้ใช่ไหมคะมีคำว่าวนาก็คือแปลว่าป่าแล้วก็นิวาสแปลว่าที่พักนะคะพอถอดคำประพันธ์ออกมาพูดถึงว่าบรรยากาศในยามเช้าเนี่ยก็จะมีลมหวนอวนกลิ่นมาลาก็คือมีลมพัดมาแล้วก็ไม่ใช่ลมธรรมดานะเพราะว่าพัดเอากลิ่นดอกไม้ซึ่งมีความหอมมากพัดมาหอมไปทั่วที่พักในป่าเลยนะไปต่อผึ้งผู้หมู่คณาเหมหงร่อนราถาลงแทรกไซในสร้อยสุมาลีคำศัพท์ที่น่าสนใจก็จะมีคำว่าถาถาก็มาจากคำว่าถลาเออแบบร่อนลงนะสร้อยสุมาลีก็คือดอกไม้นะคะถอดคำประพันธ์บทนี้ก็บอกว่าบรรดาแมลงบรรดาผึ้งเนี่ยแทรกมาตอมในดอกไม้ด้วยความที่ว่าดอกไม้เนี่ยมันมันส่งกลิ่นหอมไปทั่วเลยนั่นเองนะคะไปดูบทต่อไปดุว่าวเร้าเร่งพระสุริศรีไก่ขันปีกตีกู่ก้องในท้องดงดานคำศัพท์ก็พระสุริศรีเนาะก็เคยพูดไปแล้วว่าแปลว่าพระอาทิตย์นะคะบทนี้ถอดคำประพันธ์ออกมาก็พูดถึงนกดูว่าวเนาะเร้าเร่งพระสุริศรีก็คือการที่ไปแบบเหมือนกับไปร้องแล้วก็เร่งพระอาทิตย์นะคะบอกว่าเออมันจะเช้าแล้วนะเออเขาต้องการให้เราแบบเห็นภาพบรรยากาศยามเช้าไงมีนกไปเรียกพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยความจริงคือนกมันจะไปคุยกับพระอาทิตย์ได้ไหมคะมันก็อาจจะไม่ได้นะเพราะมันก็อาจจะร้อนก่อนนะคะเออสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ปรากฏในบทประพันธ์ก็คือไก่นะคะไก่ทำอะไรไก่ขันปีกตีไก่ก็กระพือปีกนะคะแล้วก็ส่งเสียงร้องไม่ใช่ร้องสิมันเรียกว่าขันใช่ไหมทำให้นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งนะคะคือเสียงไก่ขันแล้วตอนตีสี่อ่าฮะอ่าฮะบ้านหลังนี้ทำไมถึงสั่นอ่าฮะอ่าฮะไม่ใช่นะคะผีบ้าผีบอก็คือไก่กำลังกระพือปีกแล้วก็ส่งเสียงขันนะคะขันก้องป่าเลยเสียงดังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรก็ว่าไปนะคะบ่งบอกว่านี่เป็นบรรยากาศยามเช้าเป็นแบบนี้นะไปต่อปักษาตื่นตาขันขานหาคู่เคียงประสานสำเนียงสนอในไพร ปักษาแปลว่านกเนาะคุ้นๆกันอยู่ปักษาปักสีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไพรแปลว่าป่าหลังจากพูดถึงนกดูว่าวพูดถึงไก่เสียงไก่ขันเริ่มตอนตีสี่แล้วก็พูดถึงนกนกเนี่ยก็ตื่นมาแล้วก็ส่งเสียงร้องหาคู่ของมันมันส่งเสียงร้องยังไงนะเอออันนี้มีนักเรียนบอกมาว่ามันน่าจะส่งเสียงร้องจุกรูจุกรูนะคะความจริงมันอาจจะไม่ได้ร้องแบบนี้นะคะซึ่งเสียงร้องของมันนี่นะคะประสานสำเนียงกันไพเราะมากๆแบบว่าไม่รู้ว่ามันร้องสำเนียงไหนนะคะกับแต่ว่าไพเราะมากแบบก้องป่าเลยบทต่อไปเดือนดาวดับเศร้าแสงใสส่างแสงอโนไทยก็ผ่านพยับรองเรืองคำศัพท์ที่น่าสนใจก็จะมีคำว่าอโนไทยอโนไทยแปลว่าพระอาทิตย์ขึ้นนะคะส่วนอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าพยับพยับก็แปลว่าครึ้มหลังจากพูดถึงสัตว์พูดถึงนกอะไรแล้วใช่ไหมก็มาบรรยายถึงบรรยากาศยามเช้าโดยการโฟกัสไปที่แสงของพระจันทร์กับแสงของดาวนะคะแสงเดือนกับแสงดาวไม่ใช่คู่ฝาแฝดหรือว่าชื่อผู้หญิงสองคนแต่อย่างใดแต่เป็นแสงของพระจันทร์แล้วก็แสงของดวงดาวบนท้องฟ้าแสงของมันก็ค่อยๆดับไปเพราะว่าพระอาทิตย์มันได้โผล่พ้นขอบฟ้าแล้วก็ส่องแสงขึ้นมาผ่านความมืดมาแทนที่แสงของพระจันทร์กับแสงของดวงดาวนั่นเองนะคะอ่ะไปต่อจับฟ้าอากาศแลเหลืองที่บดินเธอบันเทืองบรรทมฟื้นจากสายยาคำศัพท์ที่น่าสนใจก็จะมีอยู่คำว่าที่บดินที่บดินในที่นี้ก็คือพระเจ้าแผ่นดินที่พูดถึงอยู่นี้ก็คือพระรามนะคะอีกคำหนึ่งบันเทืองบันเทืองมันมาจากคำว่าประเทืองก็คือการพยุงขึ้นหรือว่าถ้าเราแปลตามบริบทเนี้ยก็คือตื่นขึ้นนะคะอีกคำหนึ่งคือคำว่าสายยาสายยาก็คือที่นอนนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงแสงเดือนแสงดาวแสงของมันก็ค่อยๆเลือนหายไปใช่ไหมมันดับลงไปแล้วมีเพียงแสงพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาแสงของพระอาทิตย์มันก็เป็นสีเหลืองใช่ไหมคะมันก็อาบไล้ไปทั่วท้องฟ้าทีนี้พระเอกของเราก็ตื่นได้สักทีนะคะได้ฤกษ์งามยามดีตื่นแล้วนะพระรามก็ลุกจากที่นอนนั่นเองค่ะ